6คำถาม toxic วัดใจใครเนี่ย
คนคุย
ข้อที่หนึ่งบอกชื่อผู้หญิงมาหนึ่งชื่อ
อุงเอิง
เร็วเชียวนะทำไมถึงเลือกเขาแทนที่จะเลือกผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลก
เพราะแกนิสัยน่ารัก
แกคิดว่าใครสวยที่สุดในโลกสำหรับแก
ตอนนี้ก็มีแกเนี่ย เพราะคนอื่นมองไม่เห็นเอาไม่ได้มองคนอื่นอยู่นะ
ถ้าเกิดเราเลิกกันแล้วเขาง้อแกจะคืนดีกับเขาไหม
จะเลิกอะไรไม่ได้เป็นแฟนเลย
ถ้าเราเลิกคุยอะเลิก
ถ้าเลิกคุยก็ต้องดูเหตุผลก่อนว่าเลิกคุยกันเรื่องอะไร
สี่ข้อเสียของเขาคืออะไร
ดื้อกินเก่งด้วยดื้อ
แล้วเขากินเก่งเขาดื้อเขาน่ารักไหม
น่ารักน่ารัก
เขาสวยหรือว่าเขาตลก
สองอย่างเลยครับทั้งสวยทั้งตลก
ทั้งหมดนี้แกกลัวอะไรที่สุดในโลกใบเนี่ย
กลัวแกไม่รักมั้ง
เดินไปไหนเขามาก่อนรอบนี้พิเศษนะคะเราจะเขาให้แกถามคืน
นึกชื่อผู้ชายมาหนึ่งชื่อ
พี่หง
อ๋อหมดแล้วไม่ถามแล้วต่อ ทำไมแกถึงเปลี่ยนใจมาเลือกเขาแทนที่จะไปเลือกพี่หง
อะไรเราถามว่าต้องผู้ชายที่หล่อที่สุดเพราะว่าแกมีคนเดียวในโลกแล้วเขาก็รักแกที่สุดในตอนนี้
อ้าวก็แกเลือกพี่หงก่อน อะไร ตอบไม่ตรงกับตอนแรกเลยถ้าเราเลิกคุยกันแล้วแล้วถ้าเขาง้อแกจะดีกับเขาไหม
คืนดี 100% ไม่ต้องคิดเลย
เวอร์มากข้อเสียของเขาคืออะไร
นับไปทั่วคุณเล่นโอ้ข้อเสียของแกแกชอบทำตัวแบบน่ารักเกินไป
โอ้ยนี่เป็นข้อเสียได้เหรอ
ก็เวลาแกทำอะไรผิดหรืออะไรอย่างเงี้ยวะ
น่ารักเกินไป
แล้วแกก็ทำตัวน่ารักน่ารักให้เขาเขาก็หายงอนอะไรเงี้ย
เขาหล่อหรือตลก
ตลก
ไม่น่าทำหน้ามาเลยแกกลัวอะไรมากที่สุด
ตัวแกเลิกคบเขาแล้วก็ไม่ขอเขาเป็นแฟนแล้วก็
อะไรเนี่ย
ไม่มีเรือนหอของเราแล้วก็
ไหนบอกว่ามาถามคำถาม toxic พอแล้ว
จบราคาแบบเรียวๆ